ผมว่าใครที่ทำงานในองค์กรธุรกิจโดยเฉพาะองค์กรที่มีขนาดใหญ่นะครับจะพบว่าเรื่องของการเมืองภายในองค์กรเนี่ยเป็นเรื่องปกติมากๆนะครับที่แทบจะทุกองค์กรต้องประสบพบเจอแต่ก็ต้องบอกว่าสิ่งที่เราพบเจอเนี่ยมันเป็นเพียงเรื่องราวเล็กๆเมื่อเทียบกับบริษัทขนาดยักษ์ระดับล้านล้านเหรียญสหรัฐนะครับแถมยังมีพนักงานระดับหัวกะทิเหล่าศิลปินที่ยึดติดกับความเชื่อมั่นของตนเองทีมงานยุคก่อร่างสร้างบริษัทที่ต้องลุยด้วยกันมาในการผลักดันบริษัทตั้งแต่ยุคแรกๆนะครับแล้วคนที่เป็น CEO เนี่ยจะจัดการอย่างไรนะครับหากพนักงานเหล่านี้นะครับที่เป็นพนักงานขึ้นหิ้งทำอะไรผิดพลาดไปในพอดแคสต์ EP นี้นะครับจะมาเล่าถึงบทพิสูจน์ใหญ่มากๆนะครับของ Tim Cook เองในการก้าวขึ้นมากุมบังเหียน Apple ในช่วงแรกๆนะครับนั่นก็คือจะจัดการกับเรื่องราวปัญหาการเมืองภายในองค์กรอย่างไรนะครับไปรับฟังกันได้เลยครับผม
Welcome to Geek Story. Powerful story. Inspire people.
สวัสดีครับผมดลธราดลจากดดล Blog นะครับและนี่คือรายการ Geek Story นะครับรายการที่เล่าเรื่องราวประวัติงานธุรกิจเรื่องราวทางธุรกิจเทคโนโลยีที่มีความน่าสนใจนะครับวันนี้จะมาชวนคุยถึงเรื่องราวของความเป็นผู้นำของ Tim Cook นะครับแม้ภาพลักษณ์ของเขาเองนะครับที่เปิดเผยออกมาผ่านที่เรามองเห็นผ่านสื่อหรือการ present ต่างๆเนี่ยจะดูเป็นคนที่สุขุมมีความ friendly หรือว่าเข้ากับคนได้ง่ายๆนะครับดูเป็นผู้นำที่ออกไปทางเรียบร้อยซะด้วยซ้ำนะครับซึ่งถ้าเรามองผ่านสื่อเราอาจจะเห็นภาพแบบนั้นนะครับแต่การก้าวขึ้นมาเป็น CEO ของบริษัทยักษ์ใหญ่ที่มูลค่ามากที่สุดในโลกอย่าง Apple เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับเหล่าพนักงานที่เป็นเสือสิงกระทิงแรดเนี่ยโอ้โหเยอะไปหมดนะครับแล้วก็มีอีโก้สูงมากๆแถมมีความอัจฉริยะฝากผลงานไว้เพียบนะครับโดยเฉพาะทีมงานยุคก่อตั้ง Dream Team ที่สร้าง iPod สร้าง iPhone กับ Steve Jobs นะครับเรียกได้ว่าพนักงานเหล่านี้เนี่ยแทบจะแตะต้องไม่ได้นะครับแล้วการก้าวขึ้นมาใหม่ของ Tim Cook เองเนี่ยจะปราบกลุ่มคนเหล่านี้อย่างไรนะครับให้เชื่อฟังแล้วก็อยู่ภายใต้อำนาจของเขานะครับมันเป็นเรื่องที่น่าสนใจมากๆนะครับกับการบริหารงานของ Tim Cook ย้อนกลับไปในเดือนมกราคมปี 2012 นะครับ โจนี่ไอเองเนี่ยก็เข้ามาทำงานที่ Infinite Loop สำนักงานใหญ่แห่งใหม่ของ Apple นะครับตอนนั้นเนี่ยเขามีพลังที่เต็มเปี่ยมมากๆนะครับมาเป็นครั้งแรกนะตั้งแต่ Steve Jobs เสียชีวิตที่เขาเองเนี่ยรู้สึกถึงจุดมุ่งหมายใหม่ของ Apple นะครับ มันเป็นเวลาหลายเดือนที่เขาเองเนี่ยต้องต่อสู้กับการค้นหาวิธีเอาใจเจ้านายใหม่อย่าง Tim Cook ที่เป็นทั้งหุ้นส่วนและเป็นเพื่อนของเขาด้วยนะครับในขณะเดียวกันก็ต้องการพิสูจน์ให้โลกเห็นว่า Apple เนี่ยจะสามารถดำเนินต่อไปได้โดยไม่มีผู้นำที่มีวิสัยทัศน์อย่าง Steve Jobs ไอเองเนี่ยต้องการพัฒนาสิ่งที่เขาเรียกว่า New Platform นะครับซึ่งจะเป็นผลิตภัณฑ์ของเรือธงของ Apple ในอีกหลายปีข้างหน้าโดยสามารถเพิ่มคุณสมบัติใหม่ๆที่จะเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตของบุคคลได้เช่นเดียวกับที่ iPhone ประสบความสำเร็จมาแล้วนะครับ มันเป็นช่วงเวลาหลายปีนะครับที่เหล่าวิศวกรและนักออกแบบของ Apple เนี่ยต่างหาคำตอบว่าจะเกิดอะไรขึ้นต่อไปนะครับ พวกเขากำลังค้นคว้าความเป็นไปได้ต่างๆ มากมาย และสิ่งหนึ่งที่กลายเป็นเทรนด์นั่นก็คือเรื่องของสุขภาพนั่นเองนะครับ ในปี 2010 สตีฟ จ็อบส์เองเนี่ยรู้สึกเหนื่อยล้ากับการที่ต้องตรวจเลือดมา 1 ปีนะครับ ซึ่งทำให้เขาได้เข้าซื้อกิจการสตาร์ทอัพที่มีชื่อว่า Lalight ซึ่งอ้างว่าสามารถใช้เลเซอร์ในการตรวจจับระดับกลูโคสในเลือดได้นะครับ ซึ่งอาจจะเปลี่ยนแปลงชีวิตได้โดยเฉพาะเหล่าผู้ป่วยโรคเบาหวาน แม้เทคโนโลยีดังกล่าวเนี่ยจะดูเหมือนยังไม่พร้อมนะครับ แต่มันก็ได้กลายเป็นจุดเริ่มต้นของการสนทนาเกี่ยวกับวิธีการสร้างอุปกรณ์ด้านสุขภาพของ Apple ในตอนนั้นสตีฟ จ็อบส์เองเนี่ยเริ่มคิดจริงจังเกี่ยวกับการสร้างผลิตภัณฑ์ที่ใช้เทคโนโลยีแบบสวมใส่ได้นะครับ ซึ่งได้กลายเป็นแนวคิดที่แพร่กระจายไปทั่วซิลิคอนวัลเลย์และด้วยกระแสจากอุปกรณ์ที่ฮอตฮิตมากๆในยุคนั้นอย่าง Fitbit นะครับทำให้กระแสอุปกรณ์เหล่านี้เนี่ยได้รับความนิยมเพิ่มมากขึ้น ไอได้รวบรวมทีมออกแบบบางส่วนภายในสตูดิโอของเขานะครับเพื่อระดมความคิดกันเหล่าทีมงานเนี่ยก็ถือสมุดสเก็ตภาพแล้วก็เตรียมแลกเปลี่ยนแนวคิดเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ในอนาคตนะครับซึ่งตัว Jobs เองเนี่ยก็ได้เริ่มเขียนชุดตัวอักษรหนึ่งบนไวท์บอร์ดนะครับจากนั้นหันหลังกลับมาเพื่อเผชิญหน้ากับเหล่านักออกแบบนะครับบนไวท์บอร์ดนั่นเองนะครับด้านหลัง Jobs เขียนไว้เพียงคำว่า Smart Watch ในช่วงหลายเดือนหลังจากที่สตีฟ จ็อบส์เสียชีวิตนักลงทุนและแฟนพันธุ์แท้ของ Apple เนี่ยต่างร้อนรนนะครับที่ต้องการจะทราบว่าจะมีผลิตภัณฑ์ใดของ Apple จะเกิดขึ้นในอนาคต การที่ Jobs แทบจะเป็นผู้กุมอำนาจแบบเบ็ดเสร็จนะครับในการเสกผลิตภัณฑ์ต่างๆ เช่น iPod iPhone และ iPad นะครับมันทำให้เกิดข้อสงสัยว่า Apple เนี่ยจะประสบความสำเร็จได้อย่างไรหากไม่มีเขา สกอตต์ ฟอร์สตอร์นะครับหัวหน้าฝ่ายซอฟต์แวร์ซึ่งถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งคนโปรดของ Jobs ก็รู้สึกกังวลว่าการนำคอมพิวเตอร์ขนาดเล็กไปไว้บนข้อมือของผู้คนเนี่ยจะทำให้พวกเขาเสียสมาธิจากชีวิตประจำวัน และความกังวลของฟอร์สตอร์นี่เองนะครับที่ทำให้โจนี่ไอซ์รู้สึกหงุดหงิดเป็นอย่างมากนะครับเพราะว่าเขาและจ็อบเองเนี่ยมีความเชื่อร่วมกันว่าแนวคิดต่างๆเนี่ยควรได้รับการผลักดันไม่ใช่ถูกบดขยี้ซึ่งกลายเป็นว่าหนึ่งในความคิดสำคัญของไอซ์ในรอบหลายเดือนเนี่ยกำลังถูกโจมตีด้วยความกังวลของเพื่อนร่วมงานนะครับมันแฝงให้เห็นเรื่องราวการเมืองที่เริ่มเกิดขึ้นนะครับหลังจากที่สตีฟ จ็อบส์เนี่ยจากไป และแทนที่จะสนับสนุนแนวคิดของ Smart Watch ของไอซ์เนี่ยกลายเป็นว่า Forstall เนี่ยกลับสนับสนุนโครงการที่จ็อบชื่นชอบอีกหนึ่งโครงการนั่นก็คือการสร้างสรรค์รูปแบบทีวีขึ้นมาใหม่นะครับ หลังจากที่จ็อบส์เสียชีวิตทีมผู้บริหารของ Apple เนี่ยได้ขอให้วิศวกรชั้นนำบางคนนำเสนอเกี่ยวกับสิ่งที่บริษัทสามารถทำได้ในทีวีนะครับซึ่งพวกเขาได้เสนอแนวคิดที่หลากหลายรวมถึงปรับปรุงอุปกรณ์วิดีโอสตรีมมิ่งของบริษัทอย่าง Apple TV ด้วยรีโมทคอนโทรลหน้าจอหลักและระบบค้นหาแบบใหม่ ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยล้วนแล้วแต่เป็นการคาดเดาวิสัยทัศน์ที่แท้จริงของสตีฟ จ็อบส์แทบจะทั้งสิ้น ด้วยแรงกดดันที่เพิ่มขึ้นนะครับ Tim Cook CEO คนใหม่ของ Apple เนี่ยจึงต้องเข้ามาตัดสินใจเรื่องนี้ว่าจะเดินหน้าโครงการ Smart Watch ของ i หรือว่าทีวีรูปแบบใหม่ของ Forstall นะครับ เรียกได้ว่ามันเป็นการแข่งขันที่มันไม่ได้เกิดขึ้นมานานแล้วนะครับในองค์กรอย่าง Apple เพราะว่าทั้งสองเองเนี่ยต่างเป็นลูกรักคนโปรดของ Steve Jobs แทบจะทั้งสิ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นโจนี่ไออัจฉริยะด้านการออกแบบผลิตภัณฑ์และ Forstall ก็เป็นอัจฉริยะด้านการออกแบบซอฟต์แวร์ แต่ก่อนที่การแข่งขันระหว่าง i และ Forstall จะเกิดขึ้นเนี่ยมันกลับมีโครงการที่เร่งด่วนที่สุดนั่นก็คือการพัฒนาระบบแผนที่ระบบแรกของบริษัทนะครับซึ่งความเป็นผู้นำของ Apple ในตลาดสมาร์ทโฟนเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับสิ่งนี้เช่นเดียวกัน นับตั้งแต่เปิดตัวในปี 2007 นะครับ iPhone เนี่ยได้อาศัยแผนที่และบริการค้นหาของ Google เป็นหลัก แต่เมื่อ Google เองเนี่ยได้เปิดตัวระบบปฏิบัติการ Android ของตนเองนะครับพวกเขาก็ได้เปลี่ยนจากการเป็นพันธมิตรการมาเป็นคู่แข่งที่สำคัญแทน เพื่อช่วยให้ Android เนี่ยได้รับความนิยมเพิ่มมากขึ้น Google เองเนี่ยก็ได้คิดแผนการร้ายนะครับโดยเพิ่มคุณสมบัติที่ซับซ้อนเช่นการนำทางแบบเลี้ยวต่อเลี้ยวให้กับ Android ก่อน iPhone นะครับมันกลายเป็นข้อได้เปรียบที่สำคัญของ Android ที่จะมาเขย่าบัลลังก์ผลิตภัณฑ์ที่แสนรักแสนหวงของ Apple อย่าง iPhone ทีมซอฟต์แวร์ของ Forstall เองเนี่ยเสนอให้โต้ตอบ Google ด้วยแผนง่ายๆนะครับที่เรียกว่า Map 2012 นะครับแม้ว่าชื่อมันอาจจะดูบ้านๆนะครับแต่มันเต็มไปด้วยความทะเยอทะยานและจะเป็นบทพิสูจน์ความไว้วางใจครั้งสำคัญกับ Tim Cook Forstall เองเนี่ยหวังว่ามันจะเป็นผลงานเด็ดนะครับโดยจินตนาการแผนที่รูปแบบใหม่สร้างระบบแผนที่ที่เป็นสากลและมีความ dynamic เพื่อให้ผู้ใช้เนี่ยสามารถซูมภาพแบบเรียลไทม์และรับเส้นทางแบบเลี้ยวต่อเลี้ยวไปยังจุดหมายปลายทางได้นะครับ แต่จินตนาการของ Forstall เนี่ยทำให้วิศวกรบางคนตกใจเพราะว่ามันจำเป็นต้องได้รับฐานข้อมูลทั้งหมดของโลกนะครับไม่ว่าจะเป็นทุกถนนทุกที่อยู่ทุกธุรกิจนอกจากนี้เนี่ยยังหมายความว่าภาพของทุกสถานที่บนโลกเนี่ยจะต้องแสดงด้วยความละเอียดสูงบนโทรศัพท์ของทุกคนซึ่งไม่เพียงแค่เอาชนะสิ่งที่ Google ใช้เวลากว่าทศวรรษในการสร้างมาเท่านั้นนะครับแต่มันจะเหนือกว่าอีกด้วย Apple ได้ทุ่มสุดตัวนะครับเพื่อพัฒนาแผนที่เวอร์ชันของตัวเอง ทีมงานของ Forstall เองเนี่ยได้รับการอนุมัติให้ใช้จ่ายเงินครั้งละ 5 ล้านเหรียญสหรัฐโดยไม่ต้องขออนุมัติจากฝ่ายการเงิน เงินก้อนใหญ่นี้เองนะครับที่ทำให้ทีมงานของ Forstall เนี่ยใช้จ่ายอย่างเมามัน โดยได้เข้าซื้อบริษัทเล็กๆหลายแห่งนะครับที่มีประสบการณ์ในการทำแผนที่และสร้างฟีเจอร์ที่ทาง Google Map ไม่มี ซึ่งรวมถึงมุมมองสะพานลอยที่จะแสดงตึกระฟ้าเป็นวงกลม3มิติจากเมืองต่างๆทั่วโลก และเพื่อรวบรวมภาพเหล่านี้นะครับทีมงานได้จ้างเครื่องบิน พร้อมกล้องถ่ายรูปเพื่อสำรวจเมืองต่างๆนะครับเช่นซินซินเนติโดยทำแบบทีละเส้นเหมือนกับเครื่องตัดหญ้าเลยนะครับแต่บริษัทก็มีความเข้มงวดในการเจรจาเรื่องข้อมูลแผนที่ดิจิตอลเช่นเดียวกัน ทีมการตลาดของ Apple ที่นำโดยฟิล ชิลเลอร์นะครับเป็นคนนำเจรจากับผู้ให้บริการชั้นนำด้านข้อมูลแผนที่ในตลาด ซึ่งเป็นบริษัทสัญชาติดัตช์ที่มีชื่อว่า TomTom นั่นเองนะครับโดยให้บริการระบบ GPS สำหรับรถยนต์ส่วนใหญ่ และโดยทั่วไปเนี่ยจะเก็บค่าธรรมเนียมประมาณ $5 สำหรับรถยนต์ทุกคันที่อาศัยข้อมูลของพวกเขา แต่ค่าธรรมเนียมเหล่านี้เนี่ยมันดูสูงเกินไปนะครับ ชิลเลอร์เองเนี่ยรับไม่ได้และต้องการเงื่อนไขที่แตกต่าง และกดดันให้ผู้บริหารของ TomTom เนี่ยลดค่าธรรมเนียมลง สุดท้ายทั้งสองฝ่ายเนี่ยบรรลุข้อตกลงให้ Apple เนี่ยจ่ายเงินน้อยลงสำหรับชุดข้อมูลขนาดเล็กที่ไม่ได้รวบรวมข้อมูล เช่น ข้อมูลทางด่วนบางส่วนนะครับ ซึ่งผลลัพธ์เนี่ยทำให้สมาชิกในทีมซอฟต์แวร์บางคนต่างผิดหวัง ข้อมูลที่ TomTom มอบให้นั้น มันแทบจะเป็นข้อมูลพื้นฐานนะครับ และไม่ได้ตามที่ Forstall เนี่ยคาดหวังไว้ ในการสร้างแผนที่คุณภาพสูง ซึ่งเขาใช้เวลาหลายชั่วโมงในการพบปะกับนักออกแบบซอฟต์แวร์ที่คลั่งไคล้แบบอักษร สีหรือรูปภาพนะครับ Forstall เองเนี่ยได้นำศิลปินชาวญี่ปุ่นเข้ามาเพื่อวาดภาพว่าทางด่วนใน map ของพวกเขาเนี่ยจะมีลักษณะอย่างไรนะครับ แล้วก็อุทิศเวลาทั้งหมด เพื่อถกเถียงกันว่าสีฟ้าควรจะเป็นสีอะไร เมื่อแสดงรูปแบบของมหาสมุทรและแบบอักษรใดที่พวกเขาควรใช้กับป้ายถนน พวกเขาจินตนาการถึงทางด่วนที่มีเส้นโค้งสมจริง แต่ข้อมูลแผนที่จาก TomTom เนี่ยไม่ได้รวบรวมรายละเอียดเกี่ยวกับความกว้างของถนน มันเป็นข้อมูลที่แทบจะไม่ตรงปกนะครับ และทีมซอฟต์แวร์ของ Forstall ส่วนใหญ่เห็นพ้องต้องกันว่าข้อมูลเหล่านี้เนี่ยมันไม่เพียงพอ ทีมงานของ Forstall เองเนี่ยได้แจ้งว่าโครงการคงไม่พร้อมที่จะส่งมอบตามเวลาที่กำหนดนะครับ เพราะว่าเวลาเองเนี่ยมีจำกัดมากๆ และเป้าหมายเนี่ยมันก็ดูสูงเวอร์เกินจริง และทีมงานกำลังดิ้นรนกับข้อมูลที่ได้รับมา ทุกคนต่างกังวลว่าหากลูกค้าพบปัญหากับแผนที่ของ Apple เพียงข้อเดียวเนี่ยก็จะทำให้ความภักดีต่อ iPhone ของลูกค้าเนี่ยลดลง หลังจากปั่นงานกันอย่างเร่งด่วนด้วยความไม่พร้อมในหลาย ๆ ด้านนะครับ แต่ว่า Forstall เองเนี่ยก็ต้องการเปิดตัวให้ทันงาน WWDC ในปีนั้น Forstall ได้ใช้ Apple Maps ในการขับรถไปรอบๆ Bay Area นะครับ และพบว่ามันทำงานได้อย่างสมบูรณ์แบบ รวมถึงสมาชิกคนอื่น ๆ ในทีมทำการทดสอบทั่วแคลิฟอร์เนีย และส่วนที่เหลือของโลกอีก 81 ประเทศ ก็ได้รับการตรวจสอบโดยเจ้าหน้าที่ฝ่าย QC ประมาณ 8 คนนะครับ และตอนนั้นเนี่ยทุกคนก็บอกว่ามันพร้อมที่จะส่งมอบแล้ว ในเดือนมิถุนายน Forstall ก้าวขึ้นมาบนเวทีงาน WWDC ของ Apple ที่ Moscone Center ในตัวเมืองซานฟรานซิสโกนะครับ และกระตือรือร้นที่จะอวดผลงานของทีมตนเองให้โลกได้เห็น เหล่าฝูงชนส่วนใหญ่เนี่ยเป็นโปรแกรมเมอร์กว่า 5,000 คนนะครับ ส่งเสียงโห่ร้องและเชียร์ขณะที่ Forstall เนี่ยเดินไปยังหน้าจอสีดำขนาดมหึมา เขาได้กล่าวว่า next แล้วก็ is map หน้าจอด้านหลังของเขาเนี่ยแสดงภาพทะเลสาบทาโฮนะครับ โดยมีโครงร่างเป็นรูปเท้าแสดงเป็นสีฟ้าและล้อมรอบด้วยเทือกเขาสีเขียวมรกต Forstall เองเนี่ยคลิกเพื่อแสดงให้เห็นว่ารายชื่อธุรกิจเนี่ยมันจะปรากฏขึ้นอย่างไรนะครับ และสาธิตวิธีการสร้างอาคารในรูปแบบ 3 มิติ จากนั้นเขาก็แตะปุ่มที่มีแท็กกำกับว่าสะพานลอย ที่ทำให้แผนที่เนี่ยแพนออกมาและเผยให้เห็นภาพวิดีโอของพีระมิดทรานส์อเมริกาในซานฟรานซิสโกนะครับ ซึ่งหมุนได้ราวกับมองเห็นผ่านหน้าต่างเฮลิคอปเตอร์ เขามั่นใจว่า Apple เนี่ยได้แซงหน้า Google ในเรื่องของแผนที่ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่กลายเป็นว่าหลังจากการเปิดตัว Apple Maps นะครับ มันแทบจะประสบปัญหาทันที ภายในไม่กี่ชั่วโมงหลังการเปิดตัว ลูกค้าของ Apple เนี่ยก็รายงานแผนที่ของพวกเขาที่แสดงให้เห็นว่าเมืองอย่างลอนดอนนะครับตกลงไปในมหาสมุทรแอตแลนติก และสถานีแพดดิงตันเนี่ยก็สูญหายไป ในดับลินเองเนี่ยผู้ใช้ค้นพบสนามบินที่ไม่มีอยู่จริงทำให้สมาคมนักบินในพื้นที่เนี่ยออกคำเตือนไม่ให้พยายามลงจอดฉุกเฉินที่นั่นนะครับ แม้แต่ฟีเจอร์เด็ดอย่างสะพานลอยเนี่ยก็ล้มเหลวไม่เป็นท่า ในนิวยอร์กเนี่ยสะพานบรุกลินละลายหายไปจากหน้าจอราวกับว่าแผ่นดินไหวได้ทำลายล้างมันไป เรียกได้ว่าความล้มเหลวครั้งนี้ได้กลายเป็นวิกฤตใหญ่ครั้งแรกของ Tim Cook หลังรับตำแหน่ง CEO นะครับ ในขณะที่สื่อมวลชนเนี่ยต่างรุมถล่ม Apple Maps อย่างหนัก คุกได้เรียกประชุมใหญ่ในห้องประชุมของบริษัทร่วมกับผู้บริหารของ Apple นะครับ รวมถึง Forstall ด้วยนะครับที่โทรมาจากนิวยอร์ก ซึ่งเข้าไปที่นั่นและใช้ช่วงวันหยุดยาวกับภรรยาของเขาอยู่นะครับ ซึ่งตอนนั้นเนี่ย Tim Cook พยายามกดดันให้ Forstall เนี่ยออกมาขอโทษนะครับ ต้องเซ็นคำขอโทษอย่างเป็นทางการ แต่ว่า Forstall เนี่ยไม่ต้องการขอโทษนะครับ แล้วก็ถาม Tim Cook ว่าเป้าหมายของการขอโทษคืออะไร แล้วก็ทำไมเราต้องขอโทษ และแทนที่จะขอโทษนะครับ Forstall เนี่ยได้แนะนำให้ Apple โน้มน้าวว่าการใช้ Map ของ Apple เนี่ยมันยังมีประสิทธิภาพนะครับ แม้จะมีปัญหาอยู่บ้าง และ Apple เนี่ยมีความมุ่งมั่นที่จะปรับปรุงแอปให้ดีขึ้น แต่คุกเนี่ยแทบไม่สนใจนะครับ ทุกคนในห้องเนี่ยต่างรู้ว่าคุกได้ตัดสินใจเป็นที่เรียบร้อยแล้วว่า Apple เนี่ยจะต้องออกมาขอโทษ คุกก็ได้ออก action ทันทีนะครับ โดยทำงานร่วมกับทีมงานสื่อสารของ Apple และร่างจดหมายโดยกล่าวว่า Apple Maps เนี่ยขาดความมุ่งมั่นของบริษัทในการสร้างผลิตภัณฑ์ระดับโลก ในขณะที่ Apple เนี่ยพยายามทำให้ Maps ของพวกเขาดีขึ้น คุกก็ยังได้แนะนำให้ผู้คนดาวน์โหลดผลิตภัณฑ์คู่แข่งอย่าง Google และ Microsoft ซึ่งมันเป็นครั้งแรกๆนะครับที่ CEO ของบริษัทระดับท็อปอย่าง Apple เนี่ยพยายามชักจูงให้ลูกค้าใช้ผลิตภัณฑ์ของคู่แข่ง เกือบ1เดือนต่อมานะครับคุกได้เรียกฟอร์สตอร์มาที่บ้านของเขาในพาโลอัลโต มันเป็นวันอาทิตย์นะครับฟอร์สตอร์เองเนี่ยก็เคยไปบ้านของคุกมาก่อนหน้านี้แต่โดยทั่วไปเนี่ยการประชุมจะมีการนัดหมายล่วงหน้า การเรียกตัวไปแบบฉุกเฉินครั้งนี้เนี่ยจึงเป็นเรื่องที่เขาไม่ได้คาดคิด ในช่วงไม่กี่สัปดาห์ก่อนหน้านั่นเองนะครับคุกได้แต่งตั้งเจฟวิลเลียมซึ่งเป็นหนึ่งในทีมผู้บริหารให้เข้าไปช่วยฟอร์สตอร์ในการเปลี่ยนแปลง Maps แต่ไม่ว่าฟอร์สตอร์จะกดดันทีมของเขาหนักแค่ไหนนะครับก็ชัดเจนว่าปัญหามันไม่สามารถที่จะแก้ไขได้อย่างรวดเร็วการแก้ปัญหาเนี่ยเป็นเรื่องหนึ่งนะครับแต่สิ่งที่ฟอร์สตอร์ทำพังก็คือการปล่อยให้ผลิตภัณฑ์ที่ยังไม่สมบูรณ์แบบออกสู่ตลาดแถมปัญหาที่ใหญ่กว่านั้นก็คือเรื่องทัศนคติของฟอร์สตอร์ที่ดูเหมือนจะไม่ยอมรับความผิดพลาดของตนเอง คุกได้พบกับฟอร์สตอร์ที่ประตูบ้านแล้วก็พาเขาเข้าไปข้างในนะครับโดยคุกได้มอบแพ็กเกจชดเชยให้ฟอร์สตอร์ลงนามโดยคุกได้แจ้งทีมของฟอร์สตอร์ล่วงหน้าแล้วนะครับว่าเขาเองเนี่ยจะถูกเชิญออกและจะมีการแถลงข่าวอย่างง่ายๆในวันรุ่งขึ้นเกี่ยวกับการจากไปของเขา ต้องบอกว่ามันเป็นข่าวร้ายซ้ำสองของฟอร์สตอร์เลยก็ว่าได้นะครับเพราะว่าในปีก่อนหน้านั้นเองเนี่ยเขาเพิ่งสูญเสียผู้นำทางจิตวิญญาณที่คอยหนุนหลังเขาเป็นอย่างดีนั่นก็คือสตีฟ จ็อบส์นั่นเองนะครับและตอนนี้เนี่ยเขากำลังจะตกงานฟอร์สตอร์พยายามถาม Tim Cook นะครับว่ามันเป็นเพราะเรื่อง Apple Maps ใช่หรือไม่นะครับคุกก็พยายามแย้งว่ามันไม่ใช่ฟอร์สตอร์เนี่ยก็พยายามถามย้ำว่าแล้วมันคืออะไรสุดท้าย Tim Cook ก็ไม่ได้ตอบคำถามนี้ออกมา เมื่อข่าวการปลดฟอร์สตอร์เนี่ยที่เรียกได้ว่าเป็นขุนพลคนสำคัญในยุคสตีฟ จ็อบส์ถูกเผยแพร่ออกไปเหล่าพนักงานเนี่ยต่างมองภาพออกแล้วนะครับว่าอนาคตของ Apple เนี่ยจะเดินไปทางไหนมันได้ฉายภาพให้เห็นหนึ่งในความน่ากลัวที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของคุกในฐานะ CEO ซึ่งการลงมือเชือดไก่ให้ลิงดูในครั้งนี้นะครับได้กำจัดหนึ่งในคู่แข่งที่เขามองว่าเป็นศัตรูคนสำคัญในการเป็นผู้นำของเขา นอกจากนี้เนี่ยเขายังตบรางวัลให้โจนี่ไอซ์พนักงานที่สำคัญที่สุดของ Apple ด้วยความรับผิดชอบใหม่นะครับที่เหล่าทีมนักออกแบบของไอซ์ต้องการมานานนั่นก็คือการเข้ามามีส่วนร่วมในการออกแบบรูปลักษณ์ซอฟต์แวร์ของ Apple คุกได้ทำการเชือดฟอร์สตอร์เป็นตัวอย่างและหวังที่จะทำให้เขาได้รับความจงรักภักดีจากเหล่าผู้บริหารโดยเฉพาะทีมงานชุดดั้งเดิมของสตีฟ จ็อบส์ซึ่งมันได้เผยให้เห็นอีกด้านหนึ่งของสุดยอด CEO ที่ผลักดัน Apple ให้กลายเป็นเบอร์หนึ่งของโลกอย่างที่เราได้เห็นกันในทุกวันนี้นั่นเองครับผม สำหรับเรื่องราวของความล้มเหลวของ Apple Maps กับบทพิสูจน์ความเป็นผู้นำสูงสุดครั้งแรกของ Tim Cook ใน EP นี้ผมก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับสำหรับเพื่อนๆที่สนใจเรื่องราวทางธุรกิจเทคโนโลยีและวิทยาศาสตร์ใหม่ๆที่มีความน่าสนใจก็สามารถติดตามมาได้นะครับทางช่อง Geek Forever Podcast ตอนนี้ก็มีอยู่ในแพลตฟอร์มหลักๆทั้ง Podbean Apple Podcast Google Podcast Spotify YouTube แล้วก็จะมีการอัปโหลดลงแพลตฟอร์ม Blockdit ในทุกๆตอนอยู่แล้วด้วยนะครับถ้ายังไงก็ฝากกด Follow ฝากกด Subscribe กันด้วยนะครับแล้วก็ยังมีอีกช่องทางหนึ่งในส่วนของ Line แอดที่ @ธราดล @tharadhol สามารถแอดเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ ผมก็จะส่งสาระดีๆพอดแคสต์ดีๆให้ท่านเป็นประจำอยู่แล้วด้วยนะครับ ถ้าอย่างไงก็ฝากติดตามทางช่องทางต่างๆกันด้วยนะครับสำหรับใน EP นี้เนี่ยผมต้องขอลากันไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่ใน EP หน้านะครับผม สวัสดีครับ